ฮัลโหลพี่ครีม
ฮัลโหลน้องเนมมีอะไรหรือเปล่า
ผมมีเรื่องจะปรึกษาหนะครับ เรื่องเรียนต่อมหาลัยอะครับ
หนูสนใจจะเรียนในด้านไหนล่ะ
ผมชอบทางด้านสิ่งแวดล้อมอะครับ เกี่ยวกับพวกทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมอะครับ
อืมงั้นเดี๋ยวพี่จะแนะนำสาขาการจัดการทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมที่พี่เรียนอยู่ให้น้องฟังอืมงั้นวันนี้น้องว่างไหมล่ะ
น้องว่างอยู่ครับผม
โอเคงั้นเจอกันที่คณะนะ
ว้าวนี่เหรอคณะพี่
ใช่นี่แหละคณะพี่คณะสิ่งแวดล้อมและทรัพยากรศาสตร์ปะเดี๋ยวพี่จะพาไปดู
ครับ
เป็นไงบ้างล่ะสาขาพี่
อ๋อสาขาพี่ก็น่าเรียนเหมือนกันนะครับ ถ้าผมอยากจะเข้าเรียนที่นี่ครับผมต้องรู้รายละเอียดอะไรเกี่ยวกับที่บ้างครับ
อืมงั้นเราไปหาที่นั่งกันดีกว่า
ครับ
อืมน้องเนมอยากรู้รายละเอียดอะไรเหรอถามพี่มาได้เลย
อ๋อถ้าผมจะอยากเข้ามาเรียนในสาขานี้ครับผมจะต้องรู้ รายละเอียดเกี่ยวกับอะไรบ้างครับ
อืมรายละเอียดของเราเหรอก็มีดังนี้นะ
อ๋อว่าแต่สาขาพี่เรียนกันเกี่ยวกับอะไรบ้างครับ
อืมสาขาพี่นะก็จะเรียนเกี่ยวกับพวก วิทย์ทั่วไปแล้วก็ดินน้ำป่าไม้แล้วก็พวกมลพิษทางอากาศน้ำเสียขยะ ประมาณนี้แหละที่สาขาเราจะได้เรียน
ครับถ้าผมถ้าผมเรียนจบแล้วผมจะสามารถมาทำงานอะไรได้บ้างครับ
อืมอันดับแรกนะเราก็จะได้วุฒิของปอตรีก็คือวิทยาศาสตร์บัณฑิตซึ่งเราสามารถใช้วุฒินี้เนี่ยไปสมัครงานต่างๆได้ก็เช่นพวกกรมควบคุมมลพิษนักวิชาการสิ่งแวดล้อมหรือกรมป่าไม้หรือจะเราจะไปทำงานในสายอุทยานก็ได้
อ๋อน่าสนใจดีนะครับ ต้องขอบคุณพี่มากนะครับที่ให้คำแนะนำผมสำหรับวันนี้งั้นผมก็ขอตัวกลับไปก่อนนะครับ
โอเคงั้นเจอกันวันรายงานตัวนะน้องเนม
ครับขอบคุณครับ